สวัสดีค่ะ ห้องเรียนออนไลน์วันนี้วิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พบกับคุณครูปุ๊บปั๊บมธุรดาวัฒนศิลป์เช่นเคยค่ะเด็กๆ EP ที่ 15 เรื่องพุทธศาสนสุภาษิตจะเป็นอย่างไรเด็กๆไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เด็กๆฟังนิทานเรื่องนกกระจาบนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หัวหน้านกกระจาบพาพวกออกหากินในไร่นา จึงถูกนายพรานใช้ตาข่ายจับไปขายและฆ่าวันละหลายตัว หัวหน้านกจึงออกอุบายว่า เมื่อถูกตาข่ายจับให้ทุกตัวช่วยกันบินพยุง เอาตาข่ายไปครอบยอดไม้ แล้วลอดใต้ตาข่ายออกมา ฝูงนกเชื่อฟังหัวหน้าจึงปลอดภัย จนกระทั่งวันหนึ่ง ฝูงนกแตกความสามัคคี ไม่ช่วยกันพยุงตาข่าย พวกมันจึงถูกนายพรานจับตัวได้ทั้งฝูง จากนิทานเรื่องนกกระจาบ พ้นภัยจากนายพรานได้อย่างไร เด็กๆทราบไหมคะ เพราะว่าหัวหน้านกออกอุบายว่าเมื่อถูกตาข่ายจับ ให้นกทุกตัวช่วยกันพยุง เอาตาข่ายไปครอบยอดไม้ แล้วลอดตาข่ายออกมา จึงทำให้ฝูงนกกระจาบนะคะ พ้นภัยจากนายพราน สาเหตุใดที่ทำให้ฝูงนกกระจาบถูกนายพรานจับได้ทั้งฝูง ใครทราบไหมคะ ถ้าใครฟังจะต้องตอบตามคุณครูได้แน่เลยค่ะ เพราะว่าฝูงนกกระจาบนะคะ แตกความสามัคคีไม่ช่วยกันพยุงตาข่าย จึงถูกนายพรานจับตัวได้ทั้งฝูงค่ะ แล้วนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าอย่างไรบ้างคะ นิทานเรื่องนกกระจาบนะคะ จะสอนเราในเรื่องของความสามัคคี จะทำให้พวกเราทุกคนค่ะ รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง พุทธศาสนสุภาษิตคือข้อคิดเตือนใจชาวพุทธที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะคะ สุขาสังคัสสะสามัคคี แปลว่า ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุข เรามาดูสิคะว่า ความสามัคคีในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงการให้ความช่วยเหลือกัน หรือการร่วมมือกันในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้บรรลุจุดหมายปลายทางที่ดีร่วมกันค่ะ ความสามัคคีทำให้สังคมเกิดความสงบสุขในภาพนะคะ นักวิ่งเขาวิ่ง กันหลายคนเลย ถ้าเขาไม่เกิดความสามัคคี ก็อาจจะทำให้ทีมของเขาล้มลงไปได้ก็จะไม่ถึงเส้นชัยนะคะ 2. โลโกปัตถัมพิกาเมตตา แปลว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เมตตานะคะ หมายถึงความปรารถนาดีให้ผู้อื่นมีความสุขทั้งกายและจิตใจ ความมีเมตตาสามารถแสดงออกได้ทั้งทางกาย วาจา และใจ ความมีเมตตานะคะ ต่อกันจะทำให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ในภาพนะคะ ภาพแรก การให้ทานหรือบริจาคทรัพย์สิน เป็นการแสดงออกทางกาย ภาพที่2นะคะ คุณครูให้คำแนะนำและชี้แนะแนวทางที่ดีแก่ผู้อื่น เป็นการแสดงออกทางวาจา ภาพที่3 ความปรารถนาดีของพ่อแม่ที่มีต่อลูก โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นการแสดงออกทางใจค่ะ สุภาษิตและพุทธศาสนสุภาษิตมีความหมายและความสำคัญแตกต่างกันอย่างไร มีใครเคยทราบมาก่อนไหมคะ สุภาษิตนะคะเด็กๆ จะหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวดีแล้ว ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตจะหมายถึงสุภาษิตที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นคำสอนใจที่ชาวพุทธควรนำไปปฏิบัติค่ะ นักเรียนของครูจะปฏิบัติตนตามพุทธศาสนสุภาษิตในเรื่องของสุขาสังคสะสามัคคีอย่างไรเพื่อให้เกิดความสงบสุขในสังคม คุณครูมีตัวอย่างนะคะ สรุปเป็นแผนภาพความคิดมาให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆ ก็คืออาจจะร่วมกันทำความสะอาดชุมชน ช่วยเหลือครอบครัวนะคะทำความสะอาดบ้านเล็กๆน้อยๆ หรือว่าจะเป็นการเก็บขยะบริเวณโรงเรียนให้สะอาดค่ะ ร่วมกันรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 2. โลโกปัตถัมพิกาเมตตา เป็นแผนภาพความคิดเหมือนกันนะคะ เราอาจจะช่วยเหลือเพื่อนๆเท่าที่จะสามารถทำได้ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นแบ่งปันสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วให้แก่ผู้อื่น แสดงออกถึงความปรารถนาดีต่อผู้อื่นทั้งต่อหน้าและลับหลัง หรืออาจจะเป็นการจูงผู้สูงอายุนะคะ ข้ามถนนตรงทางม้าลายค่ะ ถ้าเรานำพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ก็จะทำให้สังคมมีการพัฒนาและเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตเป็นข้อคิดที่นำมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า มีความสำคัญ สามารถนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดความสงบสุขได้ค่ะ หลังจากที่เด็กๆรับชมคลิปจนจบแล้วนะคะ คุณครูมีใบงานให้ทำนะคะ เรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตที่เราเรียนไป ให้นักเรียนเสนอแนวทางการปฏิบัติตนตามพุทธศาสนสุภาษิต พร้อมวิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติเป็นแผนภาพความคิด ให้เราสรุปทั้งสองที่เราเรียนไปนะคะ ดูอันแรกก่อนค่ะ สุขาสังคสะสามัคคี แนวทางการปฏิบัติตนนะคะ อาจจะช่วยเพื่อนทำรายงานกลุ่ม ผลที่เกิดขึ้นก็คือทำให้รายงานกลุ่มบรรลุผลตามเป้าหมายที่กลุ่มกำหนด ส่วนอีกข้อหนึ่งนะคะ โลโกปัฏฐัมพิกาเมตตา แนวทางการปฏิบัติตนอาจจะเป็นการบริจาคเงินหรือสิ่งของให้แก่ผู้ยากไร้ ผลที่ได้รับหรือผลที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เรามีความสุขนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับใบงานในวันนี้ เด็กๆสามารถอ่านความรู้เพิ่มเติมได้จากใบความรู้ที่คุณครูให้ไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ